มาเข้าครัว มาเข้าครัว นึ่งผัก นึ่งผักด้วย ผักพาย กับกันจอง จากผัก ต้มมะเขือ จะซุปมะเขือเด้อพี่น้อง นี่เราจะซุปมะเขือ ถือเอา มันบ่มีขาตั้ง นึ่งผักก่อน นึ่งผักกับต้มมะเขือ นึ่งผักกับต้มมะเขือ กับข้าวเหนียว ทดลองนี่บ่มีอันนั้นเลยเนาะจ้ะ ไม่มีอะไรนะ ไม่มี ลองดู มาเข้าครัวด้วยกัน มาเข้าครัวด้วยกัน โอ้ย ขากล้องบ่มีพี่น้อง มาเข้าครัว มาเข้าครัว อันนี้จะพาให้ซุปมะเขือได้กินเนาะ กำลังนึ่งผักอยู่ ต้มมะเขือกับนึ่งผัก ครัวก็ฮกๆ ครัวก็รกรุงรัง มันบ่มีขาตั้งกล้องไหม ขาตั้งกล้อง ก็สิติงนิดๆติงไปติงมาอย่างสิแหละ แล้วก็โทรศัพท์ก็จะมีเครื่องเดียว เด้อหนึ่งผัก ผักหนึ่งผัก ยุงกำลังมา ยุงกำลังมา เบิ่งแม่ครัวพี่น้อง ดูแม่ครัวที่เนี่ย หน้าเต็มจอเลยทำไม หน้าใหญ่เบ้อเลยปะล่ะ แม่ครัวไปเก็บผักมาพี่น้องเก็บอันนั้นมา มนป่ามนดงมา ไปดูครัวดีกว่า เอามันบ่มีคอมเมนต์หรือว่ามันมีขึ้น นี่คืออะไร ไม่มีขึ้นเนาะ ได้กี่นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเสื้อกระเป๋าเสื้อคือว่าแล้วเนาะ กระเป๋าเสื้ออยู่ไหนไหม นี่ เดี๋ยวลองมึงนะ โอ้ยมันจะลงไปข้างล่าง <laughs> ลิฟต์ลงไปข้างล่างไปแล้วพี่น้อง กล้องขากล้องไม่มี สุกหรือยังเนาะ กล้องก็ไม่มี น่าจะสุกแล้วล่ะเนาะ สุกแล้ว เดี๋ยวหา นี่ก่อน เนี่ย นี่ผักที่นะ ฮ้อนเด้บัดนี้ มันก็จะร้อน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  ผักกันจอง เก็บมาแต่ทุ่งนา ผู้ใดนอน ผู้ใดนอนมาทักทาย ลวกผักกันจองนี่ ฮ้อน มันคือดำนะนี่นะ บ่มีขากล้อง ผู้ใดนอนมาทักทาย ยุง มันคือดำจั่งซี้ ก็มีดำได้แล้วเนาะ มันเย็นก่อน ซัวสุข้าวปุ้นก็แซ่บเลยพี่น้อง บ่มีขากล้องจับออก เดี๋ยวได้ 10 นาทีก็ลง ต้มมะเขืออยู่ จะซุปมะเขือ ผัก ดอกผักกันจอง มันงามคัก ดอกยังใหญ่เลย บ่เหลือบ่ลา ดอกยังใหญ่ ผักกันจองดอกยังใหญ่เลย ได้จักนาทีละ 8 นาทีละ โอ้ย สิซุปมะเขือไม่ได้ดอกพี่น้อง มันสิได้ลงเพราะว่ามันบ่มีขาตั้ง ซุปมะเขือนี่มันสิตั้งตรงไหนในโทรศัพท์นี่ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เอาส่ำนี้ละ ลงแล้ว ถ้าสิซุปมะเขือสู่กิน ไม่ได้กิน ไม่ได้เบิ่งซับ